มาแบบงงงงงงงวยอยู่ดีๆก็ขับรถมาจอดก็เลยไหนๆก็มาวังหลังแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปร้านใหม่ร้านที่แบบสับมากเป็นร้านลับวังหลังศิริราชนะอยู่ในโรงพยาบาลมั้งรู้สึก ร้านอาหารไทยราคาดีริมน้ำวิวสวยไทยเทอเรสนะ พวกนี้จะไข่ฟูน่ากินมากเลยอ่ะอันนี้น่ากินมากเลย ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือปลาฟูน่ะคนเบื่อคนแถวนี้กัดกูเก่งมาก แซ่บดีนะ หมูอร่อย อร่อยอ่ะ บาบิ่นเนี่ยบาบิ่นเจ้าดัง เราต้องรอคิวอ่ะ อ่ะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันย่านวังหลังศิริราชมาแบบงงงงงงงวยอยู่ดีๆก็ขับรถมาจอดแล้วก็ลงมาเดินที่นี่เพราะว่าแค่อยากหาอะไรกินนะจ๊ะ นั่นแหละทุกคน
เป็นจานๆด้วย
โจทย์คืออาหารเป็นจานๆเราก็ไม่รู้จะไปไหนไปจริงๆไปผ่านมาหลายโซนของแถวบ้านละ แล้วก็ตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะกินอะไรแล้วก็อยู่ดีๆก็มาจบที่วังหลัง นั่นล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็เลยไหนๆก็มาวังหลังแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปร้านใหม่ร้านที่แบบสับมากเป็นร้านลับวังหลังศิริราชนะอยู่ในโรงพยาบาลมั้งรู้สึกเคยดูผ่านๆมารอบหนึ่งในออนไลน์ทาง Socialcam ไม่ใช่ cam สิทางช่องทางโซเชียลนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวพากันเดินไปหาร้านนั้นพร้อมกันดีกว่าเพราะเราก็ไม่รู้ไปทางนี้นะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าร้านมันอยู่ตรงไหนจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองสุ่มเดินไปนะครับเดี๋ยวเดินไปพร้อมกันเลยจ้า และตอนนี้เราก็มาเดินกันอยู่ในโรงพยาบาลพื้นที่ของโรงพยาบาลศิริราชนะเพื่อที่จะหาร้านนี่ไงเจอแล้ว ตะกี้ถามยามด้วยไทยเทเรสนี่ร้านนี้แหละ
ไทเทอเรสเหรอ
ร้านอาหารไทยราคาดีริมน้ำวิวสวย ที่เราเคยเห็นในช่องทางโซเชียลนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินเข้าไปสั่งอะไรกินกันเป็นข้าวเที่ยงของวันนี้ใคร
พี่เกรง ผู้หญิงคันนะที่ขับ
การ ขับรถเหรอ
เขาเกรง
มันจอดแปะนะมึงบางทีมันก็แบบปะ เราเลี้ยวเข้าไปนี่เจอป้ายละทุกคน เห็นไหม มีป้ายไทยเทเรสเห็นไหม ตามแม็กไปดีกว่า นี่เป็นร้านลับศิริราชวังหลังนะจ๊ะ ร้านนี้คือร้านอาหารไทยที่สุดลับในศิริราชนะครับก็จะไม่ค่อยมีคนรู้จักนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูวิวแม่น้ำด้วยเพราะว่าร้านอยู่ติดกับแม่น้ำจือพรียูนะครับจือพรียู
แนะนำเลยนะ
แม่น้ำจือพรียู
ครับอย่า
เจ้าพระยาจ้า โอเคถึงร้านแล้วจ้า ดีค่ะ
ปกติร้านเปิดถึงกี่โมงอะครับ
ตอนนี้ก็คือร้านออเดอร์6 โมงครึ่งค่ะลูกค้า 6 โมง
เอาเย็นแต่ว่าอ๋อแล้วค่อยตอนนี้ค่อยมีโปรใช่ไหม
แต่ตอนนี้
แล้วแต่
ก็ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะมันมีเซตแบบ
วันนี้ก็น่ากินอ่ะโอเคสด
อุ้ยแต่อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
กับข้าวจานโปรดเนี่ย
ก็สั่งอะไร
ผัดแจ่วฮอนโคพริกเกลือนี่
I'm ready
หมูนายทำไมรีบจังเลยยังไม่ได้ดูเลย
ก็ดูแล้วกวาดตาแล้วแล้วพร้อมแล้วโอเคเป็นกับ
ยังไม่พร้อม
เป็นเอาอันนี้ก่อนนะกับข้าวนะ เอา
เอากับข้าวมันสั่งเลย
กะเพราเห็ด
เหรอ
เนี่ยคั่วพริก
อุ้ยแต่ไข่ฟูน่ากินมากเลยอ่ะ
เป็นเซตกับข้าวก็มีนะคะลูกค้า
อันนี้เหรอครับ
ใช่
อ๋อ Happy Hour
แล้วก็จะมีเซตกับข้าวด้านหลัง
ไม่ใช่อันนี้มันของไอ้นี่ไม่ใช่มัน 5
อ๋ออันนี้ใช่
p.m.
อันนี้โปรนำมาเล่นใหม่ค่ะลูกค้าสั่งได้
อ๋อแต่ว่าก็
อ๋
ใช่
ซื้อสั่งได้เหมือนกันใช่ไหมอ่ะ
อแต่อันนี้มันเป็นโปรแบบ
ใช่ค่ะ
เออ
นี่ คุณไม่เอาอันนี้น่ากินมากเลยข้าวผัดน้ำพริกลงเรือปลาฟู
เอาสั่งหรือยังเขาถามว่าสั่ง
เอาอันนี้ครับ
<laughs>
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือปลาฟู
ได้ค่ะ
ผมเอา
สั่งไปแล้ว อ๋อโอเคอันนี้ใช่ไหม
ลูกค้ารับเป็นไข่กุ้งเลยใช่ไหมคะไข่ลูกค้า
น่าอีส
ครับผมตามนี้เลยครับ
สามารถเปลี่ยนได้นะคะ
อุ้ยขนมน่ากินมาก เดี๋ยวค่อยสั่ง
อืมเครื่องดื่มเอาเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
บัวลอยน่ากินมากเลยอ่ะ เครื่องดื่มเอาผมมีโค้กซีโร่ไหมครับ
โค้กซีโร่มีค่ะลูกค้า
เอาโค้กซีโร่น้ำแข็ง
โอเคของผมเอาเป็น
โค้กต้องเข้าแล้วแหละกินทุกเทปเลยถามจริง
น้ำใบเตยครับ
นี่เดี๋ยวพาทุกคนไปดูวิวแม่น้ำก่อนเบื่อคนแถวนี้กัดกูเก่งมาก พาทุกคน
ออกทางนู้นสิ
ออกไปดูออกได้ไหมออกได้อุ๊ย
ไปปิดสิประตูอ่ะปิดปิด
อ๋อดันออกอะครับดันจาก้าบิด
เออ
นี่ทุกคนพาทุกคนออกมาดูนี่ก็คือจะเป็นแบบ terrace ริมแม่น้ำเจ้าพระยาของร้านไทยเทอเรสที่ศิริราชนะครับ วันนี้มาวันอาทิตย์เนี่ยมันไม่ค่อยมี คนมาหาหมอมั้งก็เลยดูโล่งมากเลยแต่ปกติที่เราเห็นในโซเชียลคือร้านมันต้องคนเยอะมากๆนะ มาทุกคนมาดูวิวกันดีกว่าครับ นี่ฝั่งตรงข้ามกับร้านอาหารตรงนั้นก็จะเป็นธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เลยอยู่ตรงข้ามกับท่าพระจันทร์นะจ๊ะ นั่นก็คือตึกอะไรของธรรมศาสตร์ที่เด่นๆตรงนั้นนะ สวยแล้วก็มีสะพานปิ่นเกล้าอยู่ตรงนั้น มองไปทางขวาก็จะเจอพระปรางวัดอรุณแล้วก็วัดพระแก้วอยู่แถวนั้นนี่แถวนี้ตรงนี้เลยแล้วพระปรางวัดอรุณนะจ๊ะ นี่สวยนะถ้าตอนเย็นๆเขาก็อาจจะเอาโต๊ะมาตั้งไว้ข้างนอกนะแต่ช่วงนี้เขาบอกว่า ยังไม่ตั้งนะเพราะอากาศร้อนไม่มีคนมานั่งนะ แล้วอาหารที่เราสั่งก็มาแล้วข้าวผัดน้ำพริกลงเรือปลาฟูอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็คือเขาทำปลาดุกฟูเป็นแพแล้วก็พับมาสวยงามตกแต่งมาในจานนะแต่เดี๋ยวเราขอคลุกแล้วก็กินเลยแล้วกันหิว นะแล้วและอีกจานหนึ่งที่เป็นจานกลางก็คือ เต้าหู้ ผัดกระเพรากับเห็ดนะครับ ดูแบบมังสามาก มังสาวิสุด
ไม่ใช่มังสาหานะมังสาวิ
ไม่ใช่มังสาวิ
อืมมังคือผัก
มังคือมามีเนื้อสัตว์
<laughs> กินมากเนื้อสัตว์ลด
นี่แทบจะเลิกกินหมูแล้วฉันเนี่ย เพราะว่าหมูเหม็นสาบไม่ได้เป็นอิสลาม
เขาไม่อยากกินยาก
หรอหมูนี่คือสปีชีส์ฉันหรอ เข้มข้น แซ่บดีนะ
ขออนุญาตเสิร์ฟไก่ให้ค่ะ
เออทำไมรู้อะไรวะ
มาแล้ว
เอาละเค็มแล้ว โซเดียมเย อะไรวะเนี่ย ได้
ทานแล้วนะคะ
บอกจะแดกก็แดกไปเถอะ
อืม
ไม่ใช่เลย
มึงไม่เป็น food blogger อ่ะมึงไม่เข้าใจ อืมอร่อย
ทำไมของดิวไม่มีน้ำซุปอ่ะ
เออ why because I'm not oil
ลองขอไหม ลองขอไหม
ไม่เอา
นี่โทษนะครับถ้าขอซุปอีกถ้วยหนึ่งได้ไหมครับ
อืม so nice ขอบคุณนะครับ เป็นคนมีมารยาทเรามาลองอาหาร มังสวิกัน นั่นก็คือ เต้าหู้กะเพราเห็ด
healthy เลยอ่ะ
อืม
แข็งแรงเลยอ่ะ นี่เห็ดอะไรเห็ดเผาะ
เห็ดโคนทำได้เนี่ย
เห็ดโคน
โอ้ กะเพราก็จะแบบมีกลิ่นกะเพรา light ๆเหมาะกับแบบเป็นกะเพราคือ day
แต่ไม่น่าใส่นี่มาเลยอ่ะตกมาตายเลย
อะไร
พริกหยวก
ต้องใส่
อืมทำไม
ไม่ใส่กันหรอ
อืม ผัดกะเพราก็คือผัดกะเพรา
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะ
อ๋ออันนี้อ๋อ
มาต่อขนมดีกว่า อยากกินอะไร refresh แต่ก็อยากกินบัวลอยอ่ะแต่อันนี้มันก็น่ากิน
ก็เป็นบัวลอยใส่น้ำแข็งไปสิ
ไม่มะพร้าวก็น่ากินไง
<laughs> ฮะก็ใส่เขา
ข้าวเหนียวดำลืมผัว
ลืมผัวก็ข้าวเหนียวลืมผัวไง
ชื่อแรงมาก ไอศครีมกะทิข้าวเหนียวลืมผัวชื่อแรงมาก แต่บัวลอยก็น่ากิน
ก็ใส่น้ำแข็งจะได้ refresh
กล้วยก็น่ากิน
เออใส่น้ำแข็งไป
โอ้ยบ้าเหรอกินบัวลอยใส่น้ำแข็ง
แล้วก็อย่างเย็น
ไม่อยากกินหมดเลยอ่ะ
ๆตะกะตะกะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าตะกะตะกะ
อ่ะต้องเลือกกูได้ละกูมี
เอาได้แล้วเหรอ
top three ในใจอ่ะเดี๋ยวจะตัดให้เหลือหนึ่ง เอาเป็น อะไรดีอ่ะ เอา
ผมเอาไอศครีมกะทิลืมผัว
ได้ค่ะ
เอา ทับทิม
มะพร้าวกะทิ
ทับทิม
ใส่มะพร้าวกะทิด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ได้ค่ะ
น้ำมันทับทิม <laughs> น้ำมันมรกต
ออเดอร์ขนมนะคะไอติมข้าวเหนียวดำแล้วก็ทับทิมมะพร้าวกะทินะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ก็อยากกินอะไรเย็นๆแต่จริงๆใจจริงอะอยากกินบัวลอยมากแต่บัวลอยมันไม่เย็นก็เลยเอา
ใส่น้ำแข็ง
บ้าบอกกินบัวลอยใส่น้ำแข็ง แล้วทับทิมมะพร้าวกะทิเราก็มาถึง หอม อร่อยดี อร่อย ชื่นใจมาก ขอชิมไอติมหน่อย ไอติมกะทิข้าวเหนียวดำ โอ้โหอร่อย อร่อยอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยอันนี้อร่อยอร่อยมากเลย ชิมของกูดิอร่อยดิ อันนี้ไปเอาแต่น้ำแข็งทำไมเราเอาไปเลย อร่อยไหม มันไม่ค่อยหวานเนาะดีเนาะ โอเคทุกคนนี่เราก็ออกมาอุ๊ยทำไมมืด เราก็ออกมาจาก ร้านอาหารไทยเทเรสแล้วนะครับแอบ pretty pricey หน่อยนะครับ pretty pricey ก็ประมาณที่กินเข้าไป2คนวันนี้ก็กินไป
ค่อนข้าง
884 บาท
มันค่อนข้าง basic
แต่ อาหารไทยอะมึงเอาอะไรมาก แต่จริงๆว่ารสชาติดีถือว่าโอเคแล้วอิ่มใช้ได้เลย เราว่าราคามันก็โอเคกลางๆอ่ะเพราะว่าเราก็แอบกินเยอะกันอยู่นะ มีสั่งขนมกันต่อด้วยนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นในตลาดวังหลังต่อดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าใครอยากมาก็ลองเดินมาที่ร้านไทยเทอเรสอยู่ข้างๆกับหอประชุมราชแพทยาลัยนะครับลองถามยามเขาได้ว่าอยู่ตรงไหนนะหาไม่ยากอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับร้านไทยเทอเรสนะโอเคเดี๋ยวเราไปตะลุย ตลาดวังหลังกันต่อนะซื้อของกลับบ้านนิดหน่อยนะครับ ทุกคนนี่ปกติมาวังหลังวันธรรมดาคนจะเยอะมากแนะนำมาวันอาทิตย์ ยังหายใจโล่งอยู่เดินได้อยู่ นะ นี่แล้วเดินหาของ แม่ฉันอยากกินอะไร light ๆอย่างเช่นแบบขนมปังปอน
นั่น
ใจเย็นหยอกหยอกพวกแบบผลไม้อย่างเงี้ย
นั่น too light
ผลไม้บ้าบิ่นอย่างงี้อะไรมะ
too light
แม่ฉันชอบ
delight actually.
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปดูของฝากแม่หน่อย อ๋อหรือเดินตรงไปซื้ออะโวคาโดหน่อยไหม แม่ฉันชอบกินอุ้ย อะไร ครับ เดินต่อ ยังไม่เจอร้านผลไม้เลยเจอแต่ร้านขนมปลาดุกฟูนี่เจอ3ร้านละ นะ โอ้ยนี่ผักนี่ไข่ผัก ไม่เดี๋ยว เราไปแวะที่ตลาดนั้นไงแม่ขากลับอ่ะค่อยไปดูท่าดินแดงไง
ตลาดแหละ
เราไปซื้อใบเตยมันมีร้านขายผักอยู่มันน่าจะมีแหละ
มีเหรอ
แต่เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาขนมซื้อกลับบ้านก่อน มันถึงมันแพงขึ้นเลยเมื่อก่อนมัน100 เดียวเองส้มโอเดี๋ยวนี้120ขอโทษครับ นี่โตเกียว บ้าบิ่นเนี่ยบ้าบิ่นเจ้าดังแต่ต้องรอคิวอ่ะ เกียดรอ ไม่รอดีกว่า เดินต่อไป เดินวนไป ผลไม้ขาย อะไรก็ไม่รู้ ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีผลไม้ขายเลยซื้ออะไรอ่ะ โอ้แม่ฉันเพิ่งเอาไปทำแยมใหม่ มะม่วงหาว
มีแยมมีแยมปะ เผือกจับ
แล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนเดินออกจากที่นี่ อุ้ยเยอะกว่าอีกอ่ะเนี่ยพอเขาอยู่แบบ
ลองถามดูถูก
ถุงเท่าไหร่อ่ะคะมะม่วงหาว อันเนี้ย60 60เอาไหมขอบคุณครับ เนี่ยอยู่ให้ไอถามแต่อยู่ไม่เอา
เอาก็ถืออยู่นี่มันกล่าวหาเลย ฉันแค่อยากรู้ว่ามันขายเท่า
คุณป้าเขาอุตส่าห์แบบว่าบอกแล้วว่าถูกมาก
ถูกหาอะไรบอกมันแพงละป้า
เขาบอกแล้วว่าถูกมาก เชื่อคนขายสิ
ถูกหรอก
ถูกหรอกถูกมาก โอ้ยมันจะไม่มีขนมแบบ ไอ้เอานี่ไงผลไม้ไม่เอาแบบนี้
นี่ไงสตอนี่ไง
สตอฉันมีอยู่แล้วในตัว
ฮะ
อ๋อข้างหน้าไงที่เราเดินผ่านมาตอนขามา มันมีร้านผลไม้อยู่ อยากได้ผลไม้กลับไปกินเนาะ อะไรนิดนึงเนาะ
2 โล 2
เอา ได้ไหมได้ไหม ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เป็นโอนหรือว่าสแกนอ่ะ
โอน2 โล 2ก็12 14 154
150แหละ
150อันนี้80
80 2
150เป็น300
300เนาะโอนบัญชีอะไรครับ บัญชีโอเคเดี๋ยวโอนเงินก่อนนะ ไปทุกคนกลับบ้านกันเถอะเราได้ผลไม้ตามที่ต้องการแล้วนะ เต็มมือเลย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านละ เราอิ่มมากแล้ววันนี้ ถือว่า mission accomplished นะครับ วันนี้เราได้พาทุกคนมาร้านลับในโรงพยาบาลศิริราชนะ แล้วก็เดินช้อปปิ้งที่วังหลังนะครับ แต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Cheewit he wang ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน